ภาคธุรกิจและเครือข่ายอื่น สำหรับสถานที่จะขอกราบขอบพระคุณพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้โปรดเมตตามาเป็นประธานในพิธี กำหนดให้มีการจัดตั้งสภาวัฒนธรรมทุกระดับทั่วประเทศ ซึ่งได้รับการจดแจ้งเป็นเครือข่ายวัฒนธรรมตามประกาศของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม และได้ภาคธุรกิจและเครือข่ายอื่น สำหรับสถานที่จัดประชุมนั้นได้รับความอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชจินดานายกเจ้าคณะจังหวัดลำปางเจ้าอาวาสวัดพระเจดีย์ซาวหลังพระอารามหลวงที่ได้โปรดเมตตาให้แก่
มีความยินดี เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ตลาด 2553 ฉบับนี้ ขอฝากข้อคิดเพื่อกับ ท่านทั้งหลายที่เคย จากสภาพการอยู่อย่างหนึ่ง
ประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับ ก็ยินดีที่จะสนับสนุนจังหวัดลำปางโดดเด่นแล้วก็มีความก้าวหน้าต่อไปสวัสดีครับ
เรียนข้อมูลแล้วนะเจ้าว่าตะกี้ของเราครบหมดเลยนะเจ้า7เครือข่าย บ่ต้องห่วงละเนาะ7เครือข่ายก่อนนะเจ้า ในสภาวัฒนธรรมจังหวัด
ครับเสนอเลขาครับอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์มานพ วงศ์วิชัยครับ
อันนี้ผมขอหารือเลยนะใช้อำนาจประธานหารือเลย คือประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเนี่ย เป็นคณะกรรมการ ถ่ายภาพด้วยนะ ถ่ายไว้ยกสูงๆแล้ว
ที่ทุกอาคนตามที่ทำพุทธถาไว้บอกว่าครับเหมาะห่างจากได้อย่างทั่วถึงผมคิดว่าที่ง่ายแต่ตัวเล็กที่เหมาะนะครับ
ต่างหากเพราะฉะนั้นเราก็นึกในใจว่า ถ้าไปตั้งผู้ทรงคุณวุฒินั่งอย่างเดียวเลยเสนอ
ในระดับของเรา เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการพัดกันหรือการอู้กันนี่มันเป็นที่มาแห่งความประทับใจ ถ้าผมนี้ใครของเลย
น่าจะเป็น45คนยกมือครับ
อำเภอ13อำเภอได้เข้ามานะครับประธาน ท่านใดที่ยังไม่ได้ถ่ายรูปนะครับ
นี่มีแค่30นะครับประธาน15
สิ่งที่ผมได้ทำมาในช่วงที่ได้เป็นประธานมา สมัยนะครับก็ได้ ทำหลายสิ่งหลายอย่างพอสมควร ที่ได้เป็นรูปธรรมที่หาได้ผมคิดว่าตัวผมเองก็ ภาคภูมิใจอย่างยิ่ง เราจะคิดว่า พี่น้องซีออฟ ก็นึกว่าจะพักผ่อนนะ แต่มานึกก่อนคำหนึ่ง ตลอดเวลาที่ผ่านมาผมทำงานสองอย่างสามอย่างแต่ก็